จ้า
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ช่างซ่าจะมา ช่างซ่าจะมา ดี ไอ วาย เสื้ออันนี้เข้ารูปให้ ให้นักเรียนนะคะ มาค่ะ ช่างซ่ามีเทคนิค แสง ช่างซ่ามีเทคนิคยังไงมาค่ะ ช่างซ่าจะ ดี ไอ วาย ให้ดูนะคะ อ่ะ เริ่มแรก แกะแขนเสื้อมาอย่างนี้นะคะ แกะออกเลยนะคะ อันนี้ความยาวเราตัดแล้วนะคะ แต่จะสอนวิธี อ่า เอาเข้าค่ะ เนี่ยค่ะ เย็บแขนก่อนนะคะ อันดับแรก วิธีการที่ง่ายและเร็วอะค่ะ แขนขึ้นพับหนึ่ง เสื้อนักเรียนไม่จำเป็นจะต้องไปให้รัดรูปให้พอดีเกินนะคะ ถ้าใหญ่ไปเราแก้แค่ใหญ่เลยมันหลวมๆนะคะ เทคนิควิธีคิดแก้ อ่า แก้ทรงให้เด็กนักเรียน เพราะเด็กนักเรียนเขาโตเร็วค่ะ การเย็บตะเข็บมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย ใต้แขนนะคะ เขาจะเป็นอย่างนี้ แล้วทีนี้เรามาข้างในทีเนี้ย แหวกข้าง ต้องแหวกเหมือนเดิมนะคะ ข้างละสองนิ้วก็เอาไว้สามนิ้ว เดี๋ยวช่างซ่าจะโชว์เทคนิค ข้างละนิ้วค่ะ อันนี้ลูกค้าเอาเข้าข้างละนิ้ว เนี่ยค่ะ ตัดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะทีเนี้ย วิธีเอาเข้าเร็วนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปโพ้งนะคะ โพ้งริม เนี่ยค่ะ แล้วเราก็มาม้วน ม้วนตรงนี้นะคะ อันนี้คือรอยแหวกที่เราแหวกไว้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วกลับออกมานะคะ ลักษณะเอาเข้า อย่าตัดตะเข็บไอ้นี่เยอะนะคะ ให้เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือตะเข็บที่ช่างซ่าเหลือนะ นะคะ เพราะว่าเด็กเขาจะอ้วนเข้าอ้วนออก จะ ตัดเหมือนกันค่ะ แต่อย่าตัดจำนะคะ ให้เหลือเนื้อผ้าไว้นะคะ สังเกต เสร็จแล้วเราก็ไปโพ้งให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ กันริมลุ่ยนะคะ แล้วก็เย็บริมค่ะ เย็บริมคืน เสร็จแล้วค่ะ นี่คือการ ดี ไอ วาย ตัวหนึ่งก็เสร็จแล้วนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ มืดไปปะ เห็นไหมคะ เราก็ไปรีดชายลงนะคะ เห็นไหม แล้วก็แหวกข้างที่เหลือนะคะ การเอาเข้า อย่าลืมเย็บแขนก่อนนะคะ แขนจะเอาเข้าเท่าไหร่นะคะ อันนี้ท่านต้าเอาขึ้นพับหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ ก็ แล้วก็เย็บตรงลงมาเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ งาน ดี ไอ วาย ให้ ให้เด็กนักเรียนค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แต่ขอให้ขั้นตอนขั้นตอนวิธีเราตัดผ้า แล้ววิธีที่เราจะไปจะมานะคะ มันจะง่ายถ้าเรารู้เทคนิคนั้นแล้วนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง อ่า เสื้อนักเรียนอย่า อย่าทำ อ่า จำมากนะคะ ถ้าจำมากก็คือเด็กมันโตเร็วอะค่ะ เราต้องเอาแค่หลวมๆ ใส่สบายๆนะคะ ส่วนมากแม่ผู้ปกครองก็คงจะซื้อมาผิดไซส์เยอะอะค่ะ เยอะ เยอะจนนะคะ แต่ถ้าใส่พอหลวมๆก็พอดีแล้วอะค่ะ เราก็เวลาเรา อ่า ดี ไอ วาย ให้ลูกค้าเราก็คำนึงถึงเรื่องใส่สบายๆ ไม่ใช่ฟิตหรือรัดพอดีตัวนะคะ ต้องให้หลวมๆหน่อยนึงนะคะ อันนี้เผื่อเด็กโตเร็ว เด็กโตเร็วนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ